ดาวศุกร์จะย้ายเข้าราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมนี้ อยู่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ดาวศุกร์เป็นดาวความรักของดวงโลก ส่งผลให้ สาม ลัคนาราศีอาจได้แฟน หรือแฟนจะให้โชค ลัคนาราศีกันย์ ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรือง ย้ายเข้าพบความรักเกิดใหม่ ดาวความรักก็เล็งตัวมีมาตรฐานเป็นเกษตรด้วยคนโสดสนิทมีโอกาสพบรักจากการทำงาน หรือจากการเดินทางไปต่างประเทศ หรือได้แฟนเป็นคนต่างชาติ ความรักก่อเกิดได้ไม่ยาก แต่การสานสัมพันธ์อาจมีระยะทางมาเป็นตัวขวางกั้นหน่อยนะคะ ลัคนาราศีมังกร ดาวศุกร์เป็นดาวความรักเกิดใหม่ ย้ายมาทับลัคนา ดาวแห่งโชคลาภก็สถิตอยู่ในภพแห่งความรักเกิดใหม่ คนโสดสนิทจึงมีโอกาสก่อเกิดความรักใหม่ได้ ยิ่งดาวตัวตนเป็นเกษตร ก็ยิ่งทำให้มีเสน่ห์แรงจัดๆ มีโอกาสได้แฟนสูงมาก และจะได้คนที่ทำมาหากินเก่ง แต่อาจมีนิสัยขัดขัดกันนิดหน่อยนะคะ และลัคนาราศีกรกฎ ดาวศุกร์เป็นดาวโชคลาภ ย้ายเข้าพบความรัก กุมกันกับดาวความรักพอดี ดาวความรักก็มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีด้วย ดาวความรักเกิดใหม่ก็อยู่ในภพเรือนแห่งโชคลาภคนโสดสนิทมีโอกาสได้แฟน โดยเครือญาติแนะนำมาให้ คนมีแฟนแล้วแฟนอาจให้โชค หรืออาจหาของขวัญของกำนันดีๆ มามอบให้ด้วยความรักและความเสน่หาค่ะ ถ้าชอบคำทำนายพิมพ์คำว่าขอรับดวงความรักดีๆไว้ที่คอมเมนต์นะคะ